มาโอ้โหโคตรเยอะอุ้ยมีคนเฮ้ยมีคนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดหน้าเขาครับนี่ครับผมมาอย่างนี้ก็ตัดหน้าไปสิครับโอ้โหมีใครทำได้ เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Oil Kung เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกมหนอนอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าคนไหนที่เข้ามาดูพี่ครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับอุ้ยมีคนแตก ของฟรีของฟรีบ่นี่ของฟรีบ่นี่โอ้โหมีคนส่องด้วยนะครับโอ้โห50,000อุ้ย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 จะเอาว่ะหมอนี้จะเอาว่ะ โอ้โหมาอย่างนี้ครับผมมาอย่างนี้ครับผมตัดหน้าแตกไปอีกหนึ่งฮะโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะโอ้ยังได้อีกนะครับโอ้โหยังมีอีกนะ โอ้โหตอนนี้เราคะแนนไป 140,000แล้วนะครับทุกคนว้าวโอ้โหมันช่างไวเหลือเกินนะครับผมมีให้กินอีกไหมเอ่ย โอ้โหแป๊บเดียวนะครับผมทุกคนเฮ้ยตัวสีเขียวๆทำไมมันตัวใหญ่จังวะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพยายามที่จะเข้าไปตัดหน้าเขาอุ้ยที่ตัวนี้มาทำไมวะเนี่ย โอ้โหเดินมาตั้งไกลแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรให้กินเลยทุกคนคูณมีแต่คูณ2นี่ครับผมเดี๋ยวต้องหาตัวใหญ่ๆกินนะครับอุ้ยมีคูณ5ป่ะอุ้ยเอ้าโอ้โหพอดีโอ้โหพอดีเลยโอ้โหเก็บคูณ5แล้วมีแตกมาต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ครับผมโอ้โหคูณ10นะอันนี้คือคูณ10นะครับ1,200,000ยึดแค่มี1,200,000แล้ว1,200,000แล้วเดี๋ยวอู้ยังเยอะอะยังเยอะอะอุ้ยทางนู้นก็มีอะ อุ้ยทางนู้นมีคนแล้วเดี๋ยวต้องเอาทางนี้นะครับผมเอ้าโอ้โหตัวสีฟ้า โอ้มันเอาไปก่อนพี่อะตอนนี้พี่ก็1,600,000นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะ พี่จะพยายามเอาให้ ถึงที่1ให้ได้นะครับ ตอนนี้เราต้องตั้งสติในการเล่นนะครับทุกคนเกมนี้เนี่ยมันต้อง ใช้ไหวพริบแล้วก็ปฏิภาณนะครับ อุ้ยมีคนแตกอยู่ด้านหน้าเฮ้ยมีคนแตกอยู่ด้านหน้าอุ้ยมีคูณ5อีกแล้วโอ้เย็ดเค ขอบคุณ GM โอ้โหอุ้ยมาอย่างนี้ก็สวยสิครับมาอย่างนี้ก็สวยสิครับโดนหักคอ โดนหักคอแบบ hardcore นะครับผมอะไรวะนะครับผมเฮ้ยอย่างเยอะอะทุกคน โอ้โหมีคูณ5คูณ10 2,300,000โอ้โหอันดับ2นะทุกคน เดี๋ยวต้อง ใช้สติอุ้ยตัวเล็กไม่เอานะเราไม่อยากยุ่งกับนาย คือตอนนี้นะครับเรามีแผนนะครับเราจะอ้อมตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าเป็น อันดับที่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้อ้อมได้ไหม โอ้ไม่ได้ เฮ้ยมันตัวเดียวกันไหมวะมีโอ้โหตัวเหลือง มันมาขัดก่อนอะมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะเนี่ยพี่ว่ามันไม่ได้ใหญ่เท่ากันเลย เดี๋ยวพี่ต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่า ทางนี้มันตันอะทุกคน อุ้ยมีคนแตก มีคนแตกว้าวโอ้โหไม่ต้องให้รัดเลยอุ้ยตัวเหลืองใจเย็นนะเดี๋ยวตัดไว้ก่อนตัดไว้ก่อนครับผมตัดไว้ก่อนอู้มีคนมาเกิดตรงเนี้ยทุกคน โอ้โหรวยเลยทีนี้โอ้โหไม่มีคูณ2นะแต่ได้อยู่นะครับผมโอ้โห 2,500,000 ยังได้นะครับผมโอ้โหดูดิมีแต่คนแบบจะมากินพี่เลยทุกคน แต่ว่า step มัน step ใคร step มันนะฮะ ป่ะเดี๋ยวเราจะต้องทำการอ้อมตัวเหลืองนะครับแต่ว่ามันตันอีกแล้วโอเค ตอนนี้เรา จะสำเร็จหรือเปล่านะครับแผนการของเรานะเพราะว่าเราอ้อมมา นี่มัน ทำไมตัวเล็กมันเยอะจังวะทุกคนเราต้อง เนี่ยเราต้องแบบว่าเราต้องคอยหลบตัวเล็กนะครับผมเพราะว่าตัวเล็กนี่มันเป็นหน่วยกล้าตายอ่ะทุกคน เนี่ยมันเห็นไหมเห็นมันจะเห็นลำแสงไอ้เหล็กดูดของพี่อ่ะ มันเป็นหน่วยกล้าตายทุกคนเราต้องหมุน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 ไปก่อนแล้วก็ชิ่งครับแล้วก็ชิ่งฮะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเหลืองไอ้เหลืองน้อยใจเย็นโอเคนะครับ มันหนีเสือป่าจระเข้จัดเลยนี้ โอเคนะครับผมโอเคไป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  โอเคนะครับผมเหมือนจะสำเร็จนะเอ้ามันไปไหนวะ เฮ้ยมันไปไหนวะโดนโอ้ยฟ้าอย่าพึ่งมาโอ้โหฟ้า ใสอย่าฟ้า โอ้โห ฟ้า โอ้โหไม่ได้วะทุกคน เหมือนจะไม่ได้รัดวะทุกคน เฮ้ยมันเปิดช่องอยู่แล้วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยทุกคนพี่จะใช้แผนเดิมนะครับมันมาละ มันมาละว่าจะใดครับผมว่าจะใด surprise motherfucker surprise motherfucker เฮ้ยไม่ต้องอ้อมแล้วทีนี้ อย่างเยอะอะอย่างเยอะอะ โอ้คูณ5ไม่มีเลย กำลังมองกวาดตาอยู่ครับผม โอ้โหคะแนนพุ่งเลยนะครับทุกคนเฮ้ยน้องใจเย็นดิน้องน้องใจเย็นนะครับผม ว้าวได้กินคนเดียวมีเหล็กดูดด้วย ไปครับผมยาวๆไปยาวๆไป ยาวไป2 ล้านเท่าไหร่ละโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ โอ้โหกินไม่หยุดเลยครับผม โอ้โหแป๊บเดียวขึ้นไป2.6 ล้านอ่ะ ตรงนี้ก็มีอีกเจ็ดเค รวย รวยแล้วเป็นเศรษฐีแล้วตอนนี้คะแนนเราติดอันดับ2แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องหาต่อครับผม โอ้โห หน่วยกล้าตายอีกแล้วโอ้โหตรงนู้นก็มีคนแตก เจ็ดเคเจ็ดเคเก็บมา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  อร่อยจริงๆเอ้ยมาดิมาดิมาดิเอ้า